สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาใช้ไฟ Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี เพียงดวงเดียว เรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถจัดไฟได้กี่แบบ สำหรับเจ้าไฟ Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี ตัวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าเป็นไฟที่คุ้มมากๆ ราคาย่อมเยา แล้วก็มีตัว B ด้วยนั่นหมายความว่าเป็น bicolor สามารถปรับเคลวินได้นะผมตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินนะผมจนถึง หกพันห้าร้อย เคลวินเลยทีเดียว จริงๆแล้วเนี่ยไฟตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ในการถ่ายสตูดิโอถ่าย outdoor รวมถึงถ่ายตามงานแต่งตั้งหน้าบูธได้ด้วยเช่นกันนะ เนื่องจากราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาและกำลังไฟที่สูงถึง สามร้อย วัตต์เนี่ยถือว่าเป็นไฟดวงที่หลายๆคนควรจะมีไว้ หรือว่าใครที่เล็งไฟไว้นะผมตัวนี้เป็นไฟตัวแรกก็ถือว่าดีมากๆเช่นกันนะผมอ่าสำหรับวันนี้เราจะมาใช้งานไฟ เอฟ เอส สามร้อย บี ตัวนี้เนี่ยในการถ่ายบุคคลในสตูดิโอนะครับผมมาดูกันว่าเราสามารถจัดไฟได้กี่แบบแล้วจะหลากหลายยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการจัดไฟเซตแรกของเราเลยนะ ก็อันนี้ตั้งแบบ basic ที่สุดเลยก็คืออ่า Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี นะผมอยู่บนขาตั้งแล้วก็ใส่ softbox ซึ่งผมเลือกเป็น softbox Nanlite Parabolic เก้าสิบ เซนนะผม ผมตั้งไว้ด้านข้างสูงหน่อย ก็จะได้ไฟแบบ loop light นะผม ซึ่งอันนี้ถือว่า basic ที่สุดแล้ว ถ้าเกิดว่าใครซื้อไฟมาตั้งแบบนี้ก็คือก็คือจบนะผม อันนี้คือ basic มากๆ เดี๋ยวเราลองอย่างแรกกันก่อนนะ แล้วเราค่อยไปดูแบบต่างๆกันต่อนะครับ โอเคครับผมที่วิธีการจัดไฟ loop light นะก็คือเวลาเราจัดไฟเนี่ยก็คือตั้งเฉียงๆหน่อยแล้วสังเกตที่เงาตรงจมูกเป็นหลักนะผมก็คือเงาจมูกเนี่ยเป็นห่วงอยู่ข้างๆจมูกไม่ถึงกับชนนะอันนี้คือ loop light นะครับผม โอเคครับผมอันนี้ผมจัดไฟแบบที่สองนะซึ่งอันนี้เป็นอ่า butterfly นะครับผมซึ่ง butterfly เนี่ยก็คือไฟเนี่ยกับแบบกับจมูกแบบเนี่ยตรงกันเลย ตรงๆเข้าไปนะครับผมที่สำคัญก็คือหน้าแบบก็คือต้องตรงกับไฟด้วยนะและสิ่งที่เราจะได้ก็คือจะได้ เงาโครงโหนกแก้มเงาใต้คางแล้วก็เป็นเงาใต้จมูกนะผมการจัดไฟแบบนี้มันจะเน้นโครงหน้าของนางแบบทำให้แบบว่าดูเรียวดูดูตอบลงหน่อยโดยการโชว์เงาโหนกแก้มตรงนี้นะผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ถ้าสังเกตจากรูปนะผมอันนี้จะมีเงาใต้คางที่เข้มนิดหนึ่งนะผมจะเพิ่ม reflect เข้าไปเพื่อเปิดเงาใต้คางตรงนี้ขึ้นมาหน่อยหน้าจะดูผ่องขึ้นอีกนะครับอ่ะ reflect เข้าไปเลยครับผม ที่ reflect ที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวโค้งนะครับผมเพื่อให้เงาเนี่ยมันโอบตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในเซตนี้นะครับผมจะจัดไฟเป็นแบบ short lighting นะผมจริงๆมันจะมีคู่กันก็คือ short กับ broad lighting นะอันนี้ผมจะจัดเป็น short lighting ก่อนนะวิธีการสังเกตก็คือ short lighting เนี่ยแสงที่ลงที่หน้าแบบครับผมจะน้อยกว่าที่เป็น shadow นะครับผมกลับกันก็คือถ้าเกิดเป็น broad lighting แสงที่ลงที่หน้าแบบจะเยอะกว่า shadow ในกรณีนี้ก็คือจะได้อารมณ์แบบว่าลึกลับหน่อยน่าค้นหาหน่อยฉากหลังมืดๆแล้วก็แสงลงแค่ส่วนที่ต้องการไฮไลท์ของหน้าแค่ส่วนเดียวส่วนอื่นก็จะปล่อยเป็น shadow ไปนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น short lighting นะครับ ทีนี้ก็คือปัญหาคือผนังของผมเนี่ยด้านขวาเนี่ยเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นแสงอ่ะมันเลยไม่ได้ shadow ที่เข้มมากนะมันมีการสะท้อนจากฉากหลังที่เป็นกำแพงผมเนี่ยเข้ามาที่ตัวแบบเพราะฉะนั้นผมจะเติมเป็น negative reflect นะผมก็คือจะกั้นแสงไม่ให้แสงมันกลับมาให้นางแบบก็คือจะกั้นเป็นดำข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ในเซตนี้นะผมต่อจากเซตที่แล้วนะก็คือเซตที่แล้วเป็น short lighting นะอันนี้ผมต่อกันเลยก็คือเป็น broad lighting ผมจะให้นางแบบเนี่ยโพสท่าเดิมเลยผมแค่ย้ายไฟนะผมลักษณะของ broad lighting เนี่ยก็คือเวลาถ่ายเนี่ยสังเกตว่าส่วนที่เป็นแสงลงนะจะมีมากกว่าส่วนที่เป็น shadow นะผมจะทำให้หน้าแบบเนี่ยดูมีความเต็มดูมีความอิ่มขึ้นมานะผมก็คือผิวจะดูผ่องกว่าที่เป็น short lighting นะผมความรู้สึกจะได้คนละแบบนะเดี๋ยวเราลองไปถ่ายกันดูนะครับ ในเซตนี้นะผมผมจะตั้งไฟไกลออกมาหน่อยครับผมโดยที่ไฟของผมเนี่ยไม่ติด modifier อะไรเลยก็คือยิงเปลือยเลยโคมก็ไม่ติดนะผมในการที่เราตั้งไฟไกลออกมาเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือได้ความสว่างของตัวแบบและฉากหลังที่เท่ากันนะผมยิ่งไฟไกลออกไปเท่าไหร่ห่างแสงยิ่งยาวขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นไฟที่ลงที่ตัวแบบกับฉากหลังก็จะเท่ากันทำให้เราได้ฉากขาวแบบนี้เลยนะครับ ในเซตนี้นะครับก็คือจัดไฟแบบเดิมเลยผมแค่เอา reflect กั้นนะครับผมกั้นให้เกิดเงาในฉากเข้ามาแบบนี้อาจจะบังตัวนางแบบครึ่งหนึ่งหรือว่าแค่สร้างเงาตัดเข้ามาบนฉากนิดเดียวนะครับผมก็จะได้ลูกเล่นเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ในเซตนี้นะผมก็คือถ่ายเป็นเต็มตัวฉากขาวเหมือนกันนะผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือผมจะใส่ soft เป็น Nanlite Parabolic หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะผมซึ่งจะได้ไฟที่นุ่มนวลนะผมไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้นะอันเมื่อกี้ได้แสงแข็งนะผมแต่อันนี้จะได้ไฟที่นุ่มหน่อยเพราะว่าเราใส่ softbox อันใหญ่เลยนะครับ ในเซตนี้นะผมผมจะจัดไฟเป็น silhouette เลยนะผมโดยการใช้ไฟ Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี เนี่ยใส่ softbox parabolic หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเหมือนเดิมนะผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมให้ softbox และไฟเนี่ยอยู่หลังแบบเลยนะผมยิงย้อนมาโดยให้แบบเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างไฟและกล้องนะผมจะได้ silhouette แบบนี้ ซึ่งการถ่าย silhouette เนี่ยเราอาจจะต้องหันแบบบิดตัวเพื่อให้เห็นทรวดทรงเห็นความน่าสนใจของเงานิดนึงนะผมเพราะว่าเราจะไม่เห็นหน้านะหน้ามันจะมืดไปนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับ ในเซตนี้นะครับผมจะจัดไฟเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่าผมจะให้นางแบบหันมาหากล้องแล้วก็ใช้ reflect นะผม สะท้อนไฟจากด้านหลังเนี่ยเข้ามาที่หน้าแบบจะทำให้แบบว่ามีแสงลงมาที่หน้าแบบนิดนึงแต่ว่าได้ฉากหลังเป็นสีขาวนะผมเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ในเซตนี้นะครับผมจะจัดไฟคล้ายๆกับ hair light เลยนะก็คือให้ไฟเนี่ยอยู่สูงลงมาจากด้านบนเนาะโดนผมโดนบ่าของแบบแต่ว่าถ้าเกิดเราจัดไฟอย่างนั้นอย่างเดียวเนี่ยหน้าแบบอาจจะมืดไปผมเลยใช้ตัว reflect ครับผมสะท้อนแสงบางส่วนกลับเข้าไปที่หน้าเพื่อให้คล้ายๆกับเป็น fill light เปิดที่หน้าขึ้นมาโดยใช้ reflect นะครับ ในเซตนี้นะครับผมจะจัดไฟไว้ข้างบนเหมือนเดิมนะผมแต่ว่าผมเปลี่ยนจากโคมนะเปลี่ยนเป็นร่มทะลุนะแต่ว่าร่มทะลุในที่นี้เนี่ยผมจะให้ไฟเบ้าลงมาจากด้านบนเป็นแสงนุ่มๆลงมาจากข้างบนนะครับแต่ว่าพอแสงมันอยู่บนมากเนี่ยเราจะให้นางแบบเนี่ยนั่งถ่ายธรรมดาหน้าตรงไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดเป็นเงาใต้ตาเป็นแพนด้าแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยให้แบบเนี่ยนอนลงแล้วก็หันหน้าขึ้นไปข้างบนรับกับแสงที่ลงมาจากด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ในเซตนี้นะครับผมจะใช้ไฟดวงเดิมเลยก็คือ Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี นะแต่ว่าพิเศษหน่อยก็คือผมใช้ติดกับโปรเจคเตอร์ พี เจ บี เอ็ม นะผมตัว สิบเก้า องศานะแล้วก็ตั้งออกมาไกลหน่อยแล้วก็ใช้ตัวม่านของมันเนี่ยบีบแสงเข้ามาเพื่อให้แสงเนี่ยลงเป็นเส้นที่ตัวแบบแบบนี้นะครับแล้วก็เล่นกับการให้แบบขยับเข้าขยับออกเล่นกับแสงที่มาเป็นเส้นก็เดี๋ยวไปดูกันว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับผมใช้โปรเจคเตอร์เหมือนเดิมเลยตั้งตำแหน่งเดิมเลยแต่ว่าผมเปลี่ยนนะครับผมก็คือใช้แผ่นคุกกี้นะแผ่นที่กรองแสงเป็นมูลี่แทนนะผมก็คือจะได้ pattern ในฉากออกมาประมาณนี้เหมือนได้แสงมาจากหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ในเซตนี้นะผมก็คือผมจัดเป็นเซตสุดท้ายนะซึ่งผมจะจัดไฟยากหน่อยในเซตนี้นะครับก็คือผมใช้ไฟเหมือนเดิมเลยก็คือ Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี นะแต่ว่าติดกับโปรเจคเตอร์แล้วก็ติดแผ่นคุกกี้เนี่ยเป็นมูลี่ด้วยนะครับผมแล้วผมก็เติมเอฟเฟกต์เข้าไปเป็นตัวควันตัวนี้นะผมได้ควันตัวนี้ผ่านตัวเอฟเฟกต์เป็นมูลี่ลงมาเนี่ยก็จะได้เป็นแสงเป็นเส้นๆมาที่ตัวตัวแบบนะผมซึ่งไอ เครื่องทำควันที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็น Smoke Ninja นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้ไฟมันอยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีแสงที่จะมาเปิดหน้าแบบใช่ไหมซึ่งในเซตนี้เนี่ยผมไม่อยากจะใช้ reflect ผมเลยใช้มือของนางแบบครับผมให้เขาพลิกมือไปพลิกมือมาด้านหน้าเนี่ยจนแสงจากตัวไฟ สามร้อย บี ของเราเนี่ยเข้าไปที่หน้าแบบเปิดแค่เฉพาะดวงตาตรงนั้นนะผมซึ่งไฟที่ได้จากมือเนี่ยก็คือจะเป็นแสงที่ออกสีส้มๆอุ่นๆด้วยเพราะว่าสีผิวของเราเนี่ยเมื่อโดนแสงอะสะท้อนออกมาก็ได้เป็นสีส้มนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะผม เป็นไงบ้างครับสำหรับการจัดไฟแต่ละแบบในวันนี้ต้องบอกเลยว่าแค่ Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถทำงานได้หลากหลายมากๆนะผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็ไปลองจัดแต่ละเซตตามกันดูนะผมสำหรับเจ้าไฟตรงนี้ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะผมถ้าเกิดว่าใครเล็งๆอยู่ตอนนี้คือไปตามกันได้เลยที่ COB Media Thailand นะครับ